สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไม่ได้ลงให้ไปวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ วันนี้ว่างก็มาลงไว้ให้นะครับในวันพุธนะครับ วันจันทร์มันออกที่ สองห้าห้าสี่แปดศูนย์ นะครับ สองห้าห้าสี่แปดศูนย์ สูตรคู่ที่จะมาจับก็เป็นชุดเก่าอยู่นะครับเป็นชุดสูตรเก่าที่วางไว้ที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับที่เข้ามาวันก่อนก็เข้ามาที่ แปดศูนย์ สูตรนี้มีศูนย์ มีแปด นะครับสูตรนี้มีสี่ สูตรนี้มีแปดเอาสี่สูตรนี้ก่อน นะครับเอาสูตรสี่สูตรนี้เพื่อจะมาจับกันก่อนนะครับเอา สูตรแนวทางที่หนึ่งนะครับแนวทางที่หนึ่งสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรนี้ สูตรที่เดินมาค่อนข้างดีแต่เป็นเป็นสี่ตัวนะครับ ก็เอาหลักพันสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง นะครับ พันอันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเป็นสองบวกเจ็ดก็เป็นเก้าอ่าโอเคนะครับเก้า สอง เก้า สิบแปดบวกสองก็เป็นศูนย์ ห้า ห้า สองเป็นสิบบวกห้าก็เป็นห้า สอง สองเป็นสี่บวกศูนย์ก็เป็นสี่เหมือนเดิมศูนย์ก็บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับอ่ะก็วันนี้ก็ห้า ห้า ศูนย์ก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่หนึ่งนะครับได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สอง สูตรที่สองใช้หลักหน่วยเดินเลยนะครับหลักหน่วยเดินมันก็เข้ามามีหลุดบ้าง ปรับปลายนะครับก็มีหลุดอยู่นะ ไม่ใช่หลุดสูตรที่สองมีหลุดอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ได้ศูนย์นะครับหน่วยเป็นศูนย์ก็คือก็จะได้หน่วยนี้เป็นศูนย์ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามชนชนกันที่สองสูตรแล้วนะครับชนกัน ต่อมาก็เอาสูตรที่สามสูตรที่สามคือหลักร้อยเป็นตัวเดินนะครับหลักร้อยเป็นตัวเดิน อ่างวดนี้มาไหมนี่มาหกนะตัวนี้มาหก อันนี้มาสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่ง อันนี้มาสองกับสี่ อันนี้มาที่หนึ่งอันนี้มาที่สี่อ่าวันนี้ ได้ที่เท่าไหร่หลักร้อยคือสี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ตัวนี้ได้สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สี่ สูตรที่สี่เอามาชน นะครับเป็นสองตัว เพื่อหาตัวเด่นนะครับสูตรที่สี่ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับห้า ร้อยบวกหน่วยสี่บวกหนึ่งเป็นห้าก็ได้ห้ากับหก หนึ่งกับหก หนึ่งกับศูนย์ก็เป็นหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง ตัวนี้สองกับห้าเป็นเจ็ดกับแปด แปดกับสองเป็นศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดเป็นแปดกับเก้า วันนี้ได้สี่กับศูนย์ก็ได้สี่กับห้านะครับ สูตรนี้ได้สี่กับห้า สูตรนี้ได้สี่กับห้า ฉะนั้นเมื่อตัวเลขได้มาแบบนี้นะครับผมก็จะจับ จับสูตรกลุ่มที่หนึ่งมันเป็นสองกลุ่มนะครับ สูตรนี้ คู่นี้ได้ คู่นี้ตัดมานะครับเป็นตัวจับ ก็เอาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปจับกับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็จะได้ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ทีนี้ตัวจะชน ตัวจะชนให้นะครับตัวที่จะมาชนให้ ก็เป็นสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ ที่ชนแล้วได้ตัวเด่นสี่กับห้า สี่กับห้า ได้ที่สี่กับห้านะครับเป็นตัวเด่น ที่สี่กับห้าทีนี้ ได้สี่กับห้าแล้ว เอา มีคู่เด่นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดแปดชุดเด่น หาตัวเลขเด่นมาอีกให้ เอฟ ซี อีกนะครับตัวเลขเด่น เดี๋ยวหาสูตรเด่นก่อนนะครับหาสูตรเด่น หาสูตรเด่นสูตรเด่นเก่า สูตรเด่นเก่าที่ใช้หลักร้อย บวกหนึ่ง สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดเดี๋ยวดูสถิตินิดนึงครับว่ามันได้ไหม เอาหลังๆมามันเข้าไหม ศูนย์บวกหนึ่งเป็นอ่าศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งอ่าได้อยู่หนึ่งมาเจ็ด ไม่มา สี่เป็นห้า ห้าเจ็ดเก้าไม่มา สาม บวกหนึ่งเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดมา เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดศูนย์มาแปดมา อ่ากำลังมาสองงวดสองบวกหนึ่งเป็นสามสามห้าเจ็ด ได้สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด อยู่นี้ที่ไฮไลท์ไว้มันมีห้ากับสามอยู่ นะครับสามห้าเจ็ด เน้นที่ห้า สามห้าเจ็ดก็จะเน้นที่ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า นะครับโดยเพิ่มตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือสามสี่ สามห้าเจ็ด ตัวนี้เราเอาเด่นแรกก่อนนะครับสามกับสี่กับห้าก็เด่นที่ห้านี่แหละนะครับก็เน้นห้าเอาให้เน้นห้านะครับสรุปว่าเน้นห้า นะครับ ก็รูดที่ห้านะครับ เด่นที่ห้าวันนี้ให้เด่นที่ห้านะครับตัวเดียวที่ห้า ให้ตัวเดียวที่ห้าใครจะรูดนะครับ มันชนมาที่อย่างนี้นะครับมันชนมาอย่างนี้ โดยฝั่งนี้ก็สองสูตรประกบแล้วมันได้ที่ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ เราก็เด่นที่ห้าเป็นบนล่างไปกลับนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้านะครับ ก็ เอาเท่านี้ตามสูตรไปตามสูตรนะครับ ไปตามสูตร ไปตามสูตรมันจะมาไหมนะครับ อันนั้นเราไม่ทราบเราก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ครับก็คงจะ ให้ไว้เท่านี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย หลักร้อยเดิมผมก็นี่แหละนะครับสองเป็นตัวเดินนะครับหลักร้อย ก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้ามันชนอยู่ในนี้นะครับก็คือมันมีสองตัว สองคู่ก็คือ สอง สอง ห้า สาม ห้า สอง ห้า สาม ห้า สอง สี่ สาม สี่ สอง หกมันอยู่ฝั่งนี้นะครับสอง เจ็ด สาม เจ็ดถ้าเอาคนนี้ไปไปจับหนึ่งคู่หนึ่งคู่อยู่หลักร้อยมีหนึ่งคู่ ถ้าส่วนมากถ้ามาล่างก็คือนี่แหละนะครับก็จะเป็นฝั่งนี้ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับ ถ้ามันมาบนก็จะเป็นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า นะครับตัวเด่นก็คงเดิมนะครับตัวเด่นก็คงเดิมก็คือศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า นะครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ